ฮึบ ต้องเขาเอาช่างกุยเขาเอา ปึ้งเออดึงไม่ได้ นี่
ไปบ้าน
เหลือแค่นั้นเองนะช่างกุย
นี่
อ่าวันนี้ช่างกุยนะครับมาช่วยงานนะครับ ปึ๊บ
แล้วแล้วของมันอันไหนน้องทีม
ช่างกุยเอาตัวนี้สูตรหอมใส่ให้นาบาทเลย ตัวนี้เออ
ไม่รู้ครับมันได้เป็นบางวัน
ช่างกุยนะครับวันนี้มาช่วยงานนะครับ
ไม่ได้ก็ไปกดที่ธกส
ค่าแรงเท่าไหร่วันนี้
ไม่รู้ครับ
ไอ้ยะ
สิบไปใจไอ้กรวยหน้ามือโรยบองนะนี่รถบอรถบอบอยโรงพยาบาลนะแค่ใจโดหรอก
เอา
บ้านโอ้ยรถอยู่ ก็เป็นแม่คนเลยหรอ แม่เอ็มบ้านเลือดโอ้ย
หอมไหมช่างกุย ฮะ เออน้ำมันเครื่องนี่สูตรหอมนะครับคัตเตอร์ จากช็อคเวฟ นี่ วันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องเจ็ดสิบเก้าบาทวันเดียวเท่านั้น คันนี้เป็นคันที่ห้า มาเลย ไป ส่งลูกค้าหน่อย